นะครับเดี๋ยวเรามาขึ้นน้ำบาดาลกันนะครับ นี่เป็นปั้มเพลาลอยนะครับขนาด3 นิ้ว ชนกับมอเตอร์3แรงครับ มี
ใส่ไปเลย
ยังไม่สลับสายไฟ มานะครับนี่เราก็ต่อสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่กรอกน้ำแล้วก็รอล่อนะครับเดี๋ยวมันก็จะขึ้นนะ ดูครับใช้เวลา ไม่นานเท่าไหร่นะครับได้ประมาณสัก 2-3 นาทีก็น่าจะขึ้นแล้วนะครับ หมุนถูกใช่ป่ะ ลูกศร จะมีลูกศรอยู่นะครับว่าชี้ว่าหมุนไปทางไหนครับเราต้องหมุนให้ถูกครับไม่งั้นเขาจะย้อนไม่ขึ้นนะครับ ปิดอยู่ป่ะ อยู่ใช่ป่ะน้ำพุ่งได้ป่ะ โอเค เดี๋ยวน้ำพุ่ง <laughs> มา อันนี้เป็นน้ำที่เรากรอกไว้นะครับนี่มันเยอะจัดก็เลยล้นออกนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้มันล้นออกไปก็ได้ไม่เป็นไรหรอกมันน้ำมันรออยู่ เอาละครับเสียงเริ่มหนักแล้วนะครับ อ๋อ นี่ครับ3 นิ้วนะครับบาดาล3 นิ้ว ดึงน้ำจากใต้ดินมาเลี้ยงกุ้งครับ เดี๋ยว ตอนนี้จะปล่อยกุ้งขาวนะครับคนกำกาม ลงกำกามไปแล้วประมาณ20 กว่าวันแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำใส่นะครับเพื่อจะปล่อยกุ้งขาว เอาไม่ต้องแน่นมากเท่าไหร่ น้ำมันนี้เขาก็จะมีความเค็มนิดๆนะครับประมาณ4 แต้ม5 แต้มนะครับ ช่วยเพิ่มค่าอัลคาไลน์ในน้ำด้วยนะครับ นี่เราก็จะใส่ประมาณสัก2 วัน 2 คืนนะครับก็จะพอแล้วครับ วันนั้นเราก็ใส่ปูนร้อนจับสนิม ชนกับมอเตอร์3แรงครับวิน5นิ้วนะครับตัวนี้ พุ่งๆเลยครับ อยากได้พุ่งวันนี้ก็ไล่วินได้นะครับ วันนี้ก็จะใส่ประมาณสัก2 วัน 2 คืนก็พอแล้ว เพื่อให้น้ำมีความเค็มสัก1 แต้ม 2 แต้มครับปล่อยกุ้งขาวได้ติดดีๆ